คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมีความรุนแรงทางด้านมะเขือเทศ และการกินมาม่าซักผ้าตะกร้าเป็นบ้าขี่ม้ายาย่าทั้งนี้ใครอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิดไปนะคะจุ๊บฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเฟี้ยวฟ้า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาครับมา วันนี้ครับเรามาเล่น Let's Play กันต่อครับ Let's Play episode ที่ ห้า แล้วครับ ใช่ episode นะ ก็คือก่อน ก่อน เรียกว่าอะไร ก่อนหน้านี้ คือตอนที่ผมไม่ได้อัด ผมก็วางเป็นฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าวของผมไปแล้วนะครับ ฟาร์มข้าว เป็นฟาร์มข้าว แล้วก็วันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านครับ ไปหาของ สิ่งที่เราต้องการวันนี้ก็คือทราย ดิน ดิน ใช่ ทราย ดิน cobblestone แต่ว่า cobblestone เดี๋ยวผมจะเอา เขาเรียกว่าอะไร cobblestone จะไปหาลาวามา หาลาวามา แล้วก็เอาลาวามาทำเครื่องปั๊ม cobblestone แทน โอเคมา ถังก่อน นี้เราไปหากันเลย โอเคช่างมัน โอเค ผมก็ได้ทำตรงนั้นเป็นบ่อน้ำที่วางแผนไว้ ตรงนี้ก็ยังตัดเขาไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ เอาเฮ้ยเจี๊ยลูกซอมบี้ ลูกซอมบี้ อื้อหือ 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 อืม จมน้ำเลย จมน้ำไป อืม ผมเบื่อมากเลยลูกซอมบี้ อืม ใกล้ตาย โอ้โห ใส่แว่นนี่ว่า แม่งแว่นชิบหายเลย ใส่แว่น ใส่แว่น อืม เปิดของพีดีอะ โอเค เรามีเนื้ออยู่หนึ่งชิ้น สเต็ก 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 ไป ปิดบ้าน แล้วก็ตัดเขาตรงนี้ เอ่อ ตัดให้มันเป็นสูงสองบล็อกเพื่อให้ monster กระโดดไม่ได้ โอเค ตะกี้ผมเห็นไก่ ไก่ไปไวแล้วนะ อืม อืม นั่นไง ฆ่าไก่ก่อน ฮึบ มา อันดับแรกครับ เราจะไปเอา เก็บของตามรายทางไป เราก็จะไปเอา เออ ลาวา ลาวา ฆ่าไก่แป๊บ มันต้องกินเนื้อไก่อะครับ เดี๋ยวตาย ตรงนั้นมีลูกซอมบี้ มีสายแว้น อืม มีสายแว้น โอเค ยาวไป ยาวไป ลาวามันอยู่อีก ต้องเรียกว่าอีกซีกโลกหนึ่งแล้วกัน อ่า ตรงนี้มีเนื้อวัว มาได้ไงไม่รู้ มันมีเนื้อวัว อืม ตรงนี้มีแกะ ใช่ แล้วก็ต้องเอาขนแกะไปเพิ่ม ตรงนั้นมี ขนแกะ ผมขี้เกียจทำที่ตัดขนแกะ ลืม ลืมเอามาที่ตัดขนแกะ ไป เดี๋ยวเราจะไปเอาลาวา ตรงนั้นไง ตรงนั้น อีกแล้ว เข้าอีกแล้ว ต้องระวัง ต้องระวัง เสียง เสียงมากครับ ต้องขุดดีๆ ระวัง อืม ตะกี้เสียวเลย โอเค ไป เราได้ลาวาแล้ว ขึ้นเลย ขึ้นเลย อืม จากนั้นเราก็จะไปเอาทราย ใช่ ไปเอาทราย ทรายแล้วก็ตัดไม้ ตัดไม้เดี๋ยวจะไปทำขวานมาตัดใหม่ ลืม ขี้ลืมตลอดเลย ตรงนี้มีดันเจียนครับ เหมือง ต้องเรียกว่าเหมือง โอเค เราจะไม่ลงเหมือง เดี๋ยว episode น่าจะเป็น episode หน้าหรือ episode ไหนที่ผมจะมาลงเหมือง โอเค เราได้ลาวาเพื่อไปทำ cobblestone ไปปั๊ม cobblestone กัน จริงๆ cobblestone ก็หาได้จากการลงเหมืองนะครับ แต่ผมยังไม่ลงเพราะว่า ขี้เกียจลงเหมืองก็จำทางไม่ค่อยจะได้ เออ แล้วก็ไปเอาทราย ใช่ ทรายกับดิน ดินอีกสักหลายๆชุด ทรายนี่ต้องหาตรงแหล่งน้ำ ซึ่งมันอยู่แถวๆนี้ที่ผมเคยมาขุดไว้ น่าจะเป็นตรงนั้นนะครับ นั่นไง เกาะลอยฟ้า น่าไป อืม นี่ ตรงนี้จริงด้วย อืม มันแทบจะไม่เหลือละ อืม หาที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวขี้เกียจโดนน้ำ นั่น เห็นแวบๆ ตรงนั้นมีจึ๋งหนึ่ง เออ มาถึงก็เอาเลย มาแถวๆนี้ นี่ พามาชม นี่นี่เป็นเกาะ เหมือนจะเป็นเกาะลอยฟ้าครับ แล้วก็โอมีซอมบี้อะไรเต็มเลย แล้วก็ตรงกลางตรงโน้นมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้น ซอมบี้มันออกมาให้มันโดนเผา โดนเผา ฝึบ ติด damage โอเค เรามาขุดกันต่อ มันจะมาไหมเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยดีนะ อือหือ โดนน้ำจนได้ โอเค เก็บได้ละ โอเค โอ้ เริ่มมืดแล้ว โอ้ ไปดีกว่า อืม ไปไป ฆ่าหมูด้วย หมูเยอะเหลือเกิน ไม่ drop เลย ไปวิ่งแล้ววิ่งแล้ว อือหือ มาไกลนะครับ มาไกลมาก เพราะว่าผมไม่อยากออกมาข้างนอกเพราะงี้แหละ monster จะเยอะมาก monster monster เยอะ ผมไม่ชอบ เวลากลางคืนทีไร อื้อหือ วืบวับทุกทีเลย กดทำไมล่ะเนี่ย ฟาร์มข้าว ผมคิดเองนะครับ ผมไม่ได้กอบไก่ <laughs> ไม่ได้กอบใครอยู่แล้ว คิดเอง ฟาร์มข้าว เคยทำ ห้าชั้น ก็แหลกแล้ว เวลาเก็บข้าวก็แหลกแล้ว กะจะทำดูแล้วน่าจะทำสักเจ็ดชั้นนะครับ ให้แม่งแหลกไปกว่าเดิม ให้แม่งโคตรแหลกเลย แหลกแล้วมัน แหลกแล้วชอบใจครับ อืม สเกลมาได้ไงเนี่ย โอ้โห เบื่อมากเลย สเกล skeleton skeleton สเกล สเกลมายังไงเนี่ย โอเค ทิ้งไป เดี๋ยวต้องมาติดบันได โอเค เราไปนอนกันก่อนนะครับ โอเค นอน โอ้ย ง่วงนอนจัง สิ่งที่เราได้มาก็มีประมาณนี้ เก็บไว้ มา ทำเครื่องปั๊ม cobblestone เออ ต้องใช้ cobblestone ใช่ แม่ง มี cobblestone เหลือไหมเนี่ย มี gravel จะบ้ากระมัง ใช้ดินก็ได้อะ ใช้ดิน ทราย ทรายเก็บ gravel เก็บ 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 ใช้ดิน เออเอาไปตรงไหนเนี่ย คิดไม่ออก ตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สามบล็อก หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สูง สามบล็อก อันนี้ อันนี้ผมก็ไปดูเข้ามาเหมือนกัน สามบล็อก แล้วก็มีตรงกลาง ก็ หนึ่ง สอง สาม บล็อกตรงนี้ ตรงนี้ใส่ลาวา ใส่ลาวา โอ้ย เซ็ง เอ้า โอ้ เป็นไรวะเนี่ย หนึ่ง อ่า อืม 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 สอง สามบล็อก นี่ใส่ลาวา ผมไปเอาน้ำก่อน น้ำ ปึ๊บ น้ำ ได้แล้วครับ น้ำ โห เลือดเหลือสามอีกอะ โอ้ เซ็ง เซ็ง ปั๊บ ขุดตรงนี้ออก ปึ๊บ เป็น cobblestone อืม อืม นี่ แล้วเราก็มายืน ขุดตรงนี้ รอ ยืนเข้าไปใกล้ๆ อืม แล้วก็ปั๊มไป ก็นั่งปั๊มไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยาวไป ง่วงนอนจุงเบย ดึกแล้ว ง่วงนอน โอเค แล้วก็มีเครื่องปั๊ม cobblestone ที่เหลือก็จะเหลือ เอ่อ ดินทรายได้แล้ว ทรายมีเต็มเลย ตอนนี้ก็จะเหลือ ไม้ ใช่ เหลือไม้ ไม้ที่เราต้องใช้ก็เก็บอันนี้ก่อน เก็บดิน เก็บดิน ไม้ทำมา แปรรูป เพื่อทำ ขวาน เก็บ cobblestone โอเค ตัดไม้ Let's go ตัดไม้ โอ้ แมงมุม โอ้ ลูกซอมบี้ โอ้ เซ็ง เซ็งจริงๆเนี่ย ลูกซอมบี้มันก็ไม่ใหม่ด้วย เราไปตัดไม้ฝั่งนู้น นู่นข้ามแม่น้ำไป เอาละว่าหนึ่งสองสามไปไปไม่ไม่ซ้ำเลยเออเออวิ่ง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  ฆ่าวัวกินเนื้อก่อนสมั้งเนี่ย วัววัวเยอะขนาดเนี้ย อืม ดาบพัง น่ารักอ่ะ อืม ที่ผมทำฟาร์มข้าวก่อนไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่า เราเออตัดต้นไม้ตรงนู้นก่อนดีกว่า ปะ ดาบก็พังไปละ ชีวิตรอดให้ได้ วิ่ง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  วิ่ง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 ขึ้นไปขึ้นไป เออโอ้โห ซอมบี้ บอกตรงนะครับ มอนมันเยอะมาก มอนเยอะมาก ที่ผมเล่นเปิดมอนไม่ใช่เพราะอะไร มัน มันท้าทายครับ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายดี โอเค โอ้โห Enderman แม่งวาร์ปไปด้วย ขโมยบล็อกไปด้วย ถ้าไม่ขโมยบล็อกนะกูว่าฟาดหน้าแตกเลย ขวานฟาดแม่ง โอเค ต้นโอ๊กนี่จะสูง สี่ถึงห้า บล็อก นี่ได้ประมาณ สี่บล็อกปะ อย่างงี้ เนาะ สี่ถึงห้า บล็อก แถวนั้นนะครับ ต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กไม่สูงมาก แล้วเราก็จะ ไปทำฟาร์ม ฟาร์มต้นไม้กัน ฟาร์มต้นไม้ไม่แน่ใจว่าจะทำต้นอะไร อย่างเดียว ต้นโอ๊กอย่างเดียวหรือเปล่า หรือจะทำต้นไม้ต้นอื่นด้วย ถ้ามี มีต้นไม้ต้นอื่นก็ทำต้นไม้ต้นอื่นแล้ววะ มีซีดอะเนาะ ไป ตัดต้นไม้ โอ้ ต้นโอ๊กต้นนั้นสูงมากเลย ผมไม่ลงมอดโค่นต้นไม้อะ ถ้าลงมอดนะ โอ้ ฟินอะ สบาย ตัดโคนปั๊บตุ้ม ล้มหมด เป็นอะไรที่ฟินมาก โอเค คุ้นๆว่าตะกี้จะได้ซีดมานะครับ ไปแล้วก็ตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยาวไป นั่นไงซีดร่วง อืม แถวนี้ก็โอเคนะครับ โอเค โอ้บ้านเราก็สวยเหมือนกันนะนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวประมาณแชะๆกันก่อน เห็นบ้านเราไหม ก็สวย ดูสง่ามากเลยครับบ้านเรา โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ